สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ทุเรียนต้นที่สวยๆมั่งนะครับทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเจอภัยแล้งแล้วจะ แย่หมดทุกต้นไม่ใช่นะครับ บางต้นก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ ตอนนี้ โตพอสมควรแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่สามนะครับ เข้าสู่ปีที่สามแล้ว นะครับ ถ้าเป็น คนอื่นนะครับ ผมเห็นคลิปของคนอื่นนะครับ ถ้าต้นได้ขนาดนี้อายุสามปีแล้วต้นได้ขนาดนี้นะครับ เขาโค่นทิ้งแล้วปลูกใหม่เลยนะครับแต่สำหรับผมแล้วกว่าจะได้ขนาดนี้ก็แทบแย่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งต้นนะครับที่ เจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีนะครับ ในความรู้สึกของผมนะนะครับ ของคนอื่นอาจจะบอกว่าโอ้โหสามปีได้แค่นี้เองเหรอนะครับ แต่ของผมนี่ถือว่า ถือว่าดีมากแล้วครับ ได้แค่นี้ก็นะครับ มีต้นอีกหลายต้นนะครับที่ที่ดูดีเหมือนแบบนี้นะครับ ที่ผมลงคลิปไปครั้งที่แล้วที่ที่เห็น ต้นที่มันมันเจอภัยแล้งนะครับ แต่บางต้นก็ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหานะครับ บางต้นก็ไม่มีปัญหานะครับ อย่างเช่นต้นนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ อย่างต้นนี้ก็ก็เจอภัยแล้งอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้อาการหนักนักนะครับนี่ตอนนี้ก็ก็เริ่มใบเขียวขึ้นมานะครับ เริ่มดูดีแล้วล่ะนะครับ รู้สึกว่าจะดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็ ก็ไม่ได้อาการหนักนักนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะครับ ครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เจอปัญหาภัยแล้งนะครับก็ถือว่าดูดีอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะ ดูแลเขาให้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะให้คำแนะนำนะครับว่า มีวิธีการไหน นะครับที่จะทำให้เจริญเติบโตได้ดีกว่านี้ไหมนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ ผมยินดีนะครับที่จะ รับคำแนะนำนะครับ เพราะว่าผมเองก็ มือใหม่หัดปลูกทุเรียนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือเก่า มือเก่าปลูกผักหวานป่านะครับแต่ว่าทุเรียนก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ ก็เห็นอย่างนี้ก็ยังพอชื่นใจอยู่นะครับ อย่างน้อยก็ยังเหลือหลายต้นนะครับที่ยัง ไม่เจอภัยแล้งในช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ ก็โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ